วัสดีค่ะทุกคนวันนี้โรสควีนนะคะ จะพาทุกคนมา boost ผิวด้วยการทำ skin booster นะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงอ่อนเยาว์และช่วยให้พวกเราสดชื่นนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูโรสควีนนะคะ จะมาทำตัว boost ผิวเป็น skin booster นะคะ ยังไงรบกวนคุณหมอช่วยแนะนำได้ไหมคะว่าตัว skin booster เนี่ยดียังไง
ค่ะก็ปกติตัว Skin Booster ของเราเนี่ยโดยทั่วไปวิตามินดิบเขาเรียกว่าเข้าทางเส้นเลือดละกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายเราก็จะใช้พวกกลุ่มวิตามิน High Antioxidant หรือเรียกง่ายๆก็คือต้านอนุมูลอิสระได้ค่อนข้างดีไปในท้องตลาดมันก็จะมีหลายตัวที่เรารู้จักกันดีเช่นพวกวิตามินซีกลูตาไทโอนหรือพวก NAC ต่างๆ
คุณหมอคะ แล้วอย่างพวกเราจำเป็นต้องเติมวิตามินให้กับผิวไหมคะ
ถ้าเราขาดคือจำเป็นแต่ถามว่าถ้าเราอยากให้มันดีขึ้นก็สามารถทำได้ทีนี้ถ้าถามว่าคนกลุ่มไหนที่จำเป็นก็อาจจะเป็นคนกลุ่มที่ขาดวิตามินทีนี้ก่อนที่จะรู้ว่าขาดวิตามินเราอาจจะต้องดูจากการเจาะเลือดอาการบางอย่างที่อาจจะทำให้ทราบว่าเราขาดวิตามินซีนะอย่างเช่นเลือดออกตามไรฟันบ่อยๆพวกนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นวัยรุ่นวัยทำงานส่วนมากอาจจะเป็นคนที่สูงอายุลดความอ้วนเยอะๆจนขาดสารอาหารเนี่ยอาจจะเป็นจำเป็นมากกว่า
ไม่ดีเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำตัว skin booster พอดีไงก็ฝากคุณหมอแนะนำด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็บีบผิวเสร็จแล้วนะคะ เป็น skin booster ตอนนี้ก็คือรู้สึกดีมากๆเลย และระหว่างทำก็ไม่มีการเจ็บปวดเต้นอะไรเลยแบบสบายทุกอย่างให้ผิวตัวเองหายจากการเหนื่อยล้า ให้ผิวสุขภาพแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ skin booster ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะคะ